อยู่ไหนอะ
ห้าง
94
จัดครับผม
ไปไหน
เมียไป
ทางนี้พี่
นึกว่าจะเข้ามิดอีก
เลยเลยผมรักสันโดษผม introvert
โอเค
ดันมาพี่
เออมีเก่งกว่านี้ปะ
เอ๊ะโอ้ยชักแม็กอยู่
มาไอ้
ชักแม็กอยู่ ผมเดินให้ผมเดินให้
80 80เกโก้80อยู่ลิง
ลิงคือตรงไหน
ขามันนอก
อ๋อกูว่ากูตาย
แกล้งผมอย่าแกล้งมันผมอย่าแกล้งมัน
เอาดังหน่อย
ใจ
เอาหมด
คอยแล้วไม่รู้จักประหยัดเลย
เอ้าผมซื้อได้ เอ้ากัน2 เม็ดอะกันอย่างนี้เหรอพี่ก็ให้น่ากลัวเกินโอ้โห
โอ้ย117 117 117
เฮ้ยผมจะตายไหมอะทันไหม
ตาย
นี่แก้ตาย
ไม่ตายว่ะ
นี่แหละคนไม่บาป
พี่ไม่แฮปปี้อ่ะ
พี่ฉับแถวเนี้ย
สรรหาแบบจริงๆเลยเขาเลย
ได้ด้วยนะไอ้ตรงผมอันนั้นอะถ้ามันมีตัวโดดนะพี่
พี่มันโดดได้พี่
วางลูกสอง
ผมไม่รู้แก้บางอย่างตรง
มาแฟดมาอีกรอบนึงดิ มั่นใจ
แล้วตัวหาข่าวมานี่คน เปิดหน้า ซีทีทีทีเลซีที
เปียง ข้างบน
Right here.
ไป
เอ้ย ที่ไหนอะ
นั่งนั่ง
นี่แหละพี่
เฮ้ยใครมีเสียงหลุด
หนีไปเล่นกระชาย
ซ้ายมือโยนมา ดูวิ่งไป เฮ้ย
มันใครวะ
โอ๊ย
โอ้โห
ใครมันทำกู
ไอ้มันมีมุมตรงนั้นด้วยเหรอวะตรงนั้นอะ
อืม
ไม่รู้ไม่ค่อยได้นั่งอยู่ตรงนี้ไม่ค่อยเล่นมุมเนี่ย
สู้ไม่ได้เอาโอดินแล้วเหรอ
ทำไมขึ้นเครือข่ายมีปัญหาตลอดเลยวะโอดินหมดทั้งทีมเลยนั่นอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแปลกๆละ
โอดินทั้งทีมเลย
เอ้ยปาดปาดปาดโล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 
มันมา
รออะไรยิงไม่โดน
ไป 20ไป20
เอ้า
เฮ้ย
ไหน
พี่
กระสุนหมด
กระสุนหมดพอดี
พี่
เฮ้ยใครเป็นเดินดัง
ไม่มาหรอกไอ้เหี้ย
อันหน้าใสแบบ
โดนลูกซองแน่หมด
มีอยู่บีจังปันบีพี่
เฮเบอร์เบอร์
อ๋อแล้วตัวสโมกแม่งอยู่นี่ใจเย็นนะพี่
ซีทีสองตัว
แย่ว่ะ
I know exactly where.
ครบแล้วใช่ปะน่ะ
เออครบครบครบ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
Heaven Heaven Cypher B heaven นะ น่าจะลงมาตรงนี้ละเฮโบ
เอาโยนแต่กูเสยบัก มึงฟังได้นี่
ฝั่งเขาฝั่งเขา ข้างบนตัวหนึ่ง ข้างบนสองตัว
ใครกับใคร
จะรู้กับเดดล็อก
เดี๋ยว
จะรู้ลงข้างล่างแล้วไซเฟอร์อยู่ซ้ายจะรู้ก็อยู่ซ้าย ข้างบนข้างบน
ติดใครอะติด
พี่เปิดรู้ป่ะถ้าพี่ยิงใส่คริสตัลสีม่วงๆมันจะมีประกายไฟด้วยนะ
ไหนอะ
เห็นปะ บอกผมขี้โม้ผมไม่ได้ขี้โม้ มันมีข้างใน อุ้ยสี่ตัวเลยนะไหวเปล่า
4 CT
โยกไหมโยกไหมโยกไหมเยอะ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 
อุ้ย
ไม่น่ามาหาหมดเลย
โอ้ย
พี่พีคไปแม่ง4ตัวที่ระเบิดเลย
สติงเกอร์มันแรง
ขวาซ้ายพี่
จะโยกในโฟ
ซ้ายขวา
ซ้ายขวา
ขวา
จะโยกในโฟ ซ้ายขวา
แล้วเราก็วนอีกทีหนึ่งเออ แล้วมันก็วนกลับมาหามึงใช่อีก ไม่ถือปืน
ทำไมมันยิงโหดจังวะไอ้ปืนเนี่ย โอ้โห
นี่ตั้งแต่พิมพ์ดิฟมันมีพลัง
หลุด
พลังพี่พิมพ์ดิฟปุ๊บแม่งมีพลังเลย
เดี๋ยวกูพิมพ์ทีมดิฟแม่ง
อ๋อโดนแฟลชอีกเนาะ
ข้างนอกกับข้างใน
เม
ข้างนอกข้างนอก อย่าให้พี่ไปก่อน
โหลแล้วโหลแล้ว
อย่าแย่งอย่าแย่งอย่าแย่ง
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
อย่าแย่งอย่าแย่งอย่าแย่ง
นี่ไงวิ่งไปไหนนะแล้วให้หัวกูด้วยนะประเด็นอะ ไม่ได้จะแย่งจะไปก่อน
เอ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 
Dropping a smoke.
ปุ๋ยไปแล้ว เฮ้ยเยอะเยอะ สองตัว สองตัวเอโบพี่
ดูพี่
โอ้ ไม่ได้สองแล้วพี่
ห้าตัวห้าตัว ครบ
สามตัวเอโบอ่ะแบบตัวอ้อมหลังได้หมด
อีกสองอยู่ครบอะตรงนั้นนะ
อีกตัว
นี่คนน่ากลัวเลยแต่ละคน
แปลก
หมดแม็กรอบหัวหมดเลย
กลับมาได้หรือเปล่า
เฮ้ย
ลาด แผนไอ้มดนะดิไอ้มดมันบอกพี่ไปอ่ะ
รู้อยู่ละพี่ไม่ทำอะไรอย่างนี้หรอก
ไอ้มดบอกดูมาจาก TikTok
แต่มันไม่มีแฟนโอเคไม่มี
พี่ต้องมา
ข้างบนข้างบนข้างบนตัวหนึ่งข้างบน
โอ้ย47ข้างล่างเดี๋ยวรู้
โอ้ข้างบน
บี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 
ไม่มา
มีเสียงตีนสองสามคน
อ้อมแล้ว
กลัวกูเหรอเนาะ ไม่มีแท็บสองตัวไม่ออกหรอก
ก็ แท็บไปยิงแท็บมาไงอ้อมไปยิงแท็บ
เฮ้ยพี่อันติไหมไว้ล็อกหลังไว้
มันอยู่บนเขา อยู่บนกล่อง
Spike down B.
โล135 135
94
135
94นี่ 94
94 94 94 94 36
ลูกสองพี่ไม่โดน
บอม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 
มันไปแล้ว
อยู่เมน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  เฮ้ยเฮ้ยลายเดียวกัน
ไม่ให้กินเลย
โอ้โห
น้ำมันจิ๊บได้ไม่ใช่เหรอ
Defenders win. Access satisfied.